ชอบไหม ถ้าเงียบกูว่าเกลียด ไม่
เกลียดเกลียดขี้หน้ามึงอะ
ไม่ชอบวันซอฟไป
มันขี้เกียจพูด
จะรับหรือไม่รับ
เอาผมไม่รับไม่ใช่ลูกฉันไป
ไอ้หนู ไอ้หนู
เอ๊ะผมอยากคุยด้วยเลย
ฮัลโหล
เฮ้ย โทรศัพท์
โทรศัพท์
ฮัลโหล
ไม่ยิ้มด้วย
ไปลูกมานี่มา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 เอาปืนไปด้วยนะเอาปืนไปด้วยอ่ะเขาไม่รับเนี่ยไปเหอะ
เออแล้วเชื่อมาก
นะไปเหอะ ไปเหอะ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ลูกไง
ทำไมไม่ไปกับแม่อ่ะ
ไปเปล่า
ฮะ
ไปไหมไปเขาไหม
ต่อเวลาเจ้าภาพได้ไหมเลิกสักเก้าโมงเช้าได้ไหม
ไอ้ทำไมเรา
ขอปรับความเข้าใจกันก่อน
ไม่คุยกับมันก่อนออกเรา
อย่ายิงแม่ลูกไอ้หนูอย่ายิงแม่ลูก แม่
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้อตาย
ไม่ยิ้มด้วย
เอ้ยตอนพ่อกับแม่มันได้กันมีความรู้สึกไหมนะ
กูว่า
เนี่ย
เขาต้องเปิดพวกหนังสยองขวัญอยู่อะไรเงี้ย อารมณ์ลูกดูขุ่นขุ่นมัวไงก็ไม่รู้ไปเถอะลูกพ่อเขาไม่รับไปกับแม่ก่อนไปเล่นข้างล่างไป
นี่คิดได้ยังไง เอาไป
อ่าไปกับแม่อ่าไปไป
ลงไปเล่นข้างล่าง ไม่รับใช่ไหม
ผมไม่รับไม่ใช่ลูกฉันน่ะ
ไม่เป็นไรไม่รับก็มานี่
ไม่เอาเว้ย
นะลูกนะ ไปกับแม่เถอะลูกนะ นะไปลงไปข้างล่างนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ามานี่ลูกมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้นั่งนะ อ่านั่งตรงนี้นะอ่านั่งตรงนี้ เอาเก้าอี้หน่อยเก้าอี้ตัวเล็กมีไหม
เก้าอี้เก้าอี้
ชอบสิ ชอบ เล่นดีๆนะ บี เอ็ม เขายืนดูอยู่
เชื่อเนอะ
เฮ้ยเอาไอ้ตัวนั้นมาดีกว่า
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
เอาไอ้ตัวนั้นออกมาดีกว่า
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นะลูกนะอีหนูโอ้ก็หนูไม่ต้องงอแงสิลูกอยู่กับแม่นะลูกนะ นะนะ ก็พ่อไม่ยอมรับว่าเองเป็นลูกแม่นะลูกแม่ได้ไม่ชอบไม่ชอบ
เด็กยังไม่ชอบเลย
อ่ะนั่งนั่งนั่งรอ
อ่านั่งรอนั่งรอ
นั่งนั่งนั่ง นั่ง
<laughs> ไม่นั่งก็บอกไม่นั่ง
อืม นั่งนั่ง
<laughs> นี่ลูกมึงจริงปะเนี่ย
อุ้ย อ่ะต้มตั้งไฟร้อนๆหน่อยตัวนี้ดิ้นใหญ่เลยว่ะ
เฮ้ย
คนหรือปลาสวาย
อ่ะนั่งหน่อยนั่งหน่อย
ไม่ใช่อึ่ง
อ๋ออ่ะหนูไม่นั่งก็ยืน ฮะ
ยืนยืน
จะยืนให้ไหมเนี่ย
นั่งนั่งหน่อย นั่งหน่อยเร็ว
<laughs> ตายแล้วให้หนูนั่งก่อนลูกนั่งเออนั่ง
หนึ่งวันพันเหตุการณ์
ก็มึงไปขโมยลูกเขามาไง
หนู หนูอย่าทิ้งแม่ไปลูก อีหนู อยู่กับแม่ลูกอีหนู ได้โปรด อีหนู อย่าทิ้งแม่ไปนะลูก อยู่กับแม่ นะลูก สุริยราชันอย่าทิ้งแม่ไปลูก นรสิงห์หน้าปาน ฮะ
มึงเล่นเรื่องอะไรแน่เนี่ย นั่งหน่อยเถอะ
ไอเวียงอย่าทิ้งแม่ไปลูกอยู่กับแม่พวงนะลูก
ไอ้เจ้า ไงเจ้าอะ
กูต้องทำไงต่อวะเนี่ย อีหนู
อัปกิจออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
นู่นนู่นไปเอาดาบนู่นไปเร็วเอาดาบ โอ้ย ลูกก็ไม่อยากจะอยู่ด้วย ผัว ก็ไม่ยอมรับว่าเป็นลูกอีก จะทำยังไงดีเนี่ย
ชีวิตนะ
อีหนูอยู่กับแม่นะลูกเอเป็นลูกไม่มีพ่อนะลูกนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยได้ไหมลูกอีหนู
อืม
แม่คอแห้งไปหมดแล้ว
เอ๊ะ ปิดทอง
นะลูกนะอีหนูเอ้ย
ดูสิเนี่ย เด็กตัวนิดเดียวมันใช่เด็กไปเอาน้ำอีแก้วเราแทบจะประสาทเสีย
ปัญญาอ่อน
อะ
เด็กที่ไหนจะไป
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ดูสิเดี๋ยว
บ้าไปแล้วอีนี่
จะไปไม่ไป จะไปไม่ไป ไม่ไปเหรอ แหม ขี้เกียจเหมือนพ่อมึงเลย
อ๋อ
ไม่ไปใช่ไหมได้
ปิดทอง
ไม่ไปแม่ไม่เลี้ยงแล้ว
ปิดทอง
เออ
อย่าอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไปไปแล้ว
ตายแล้วเถอะ
ไป
จ้าไปแล้วจ้าแม่จ๋าไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้าแม่จ๋าจะเอาอะไรจ้า ตายแล้วหนู โอ้ยมึงถือมีดเพื่ออะไรเนี่ย
ไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยลูกอีหนู
จะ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 ไปเอาน้ำ
เร็วๆสิ
จะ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 อย่าทำนะจ๊ะอย่าอย่า
ไม่งั้นแม่ไม่เลี้ยงนะ
ไอ้แก้วมันแกล้งกระหม่อมฉันเสียพ่อ
จะลงไปทำไมเราไม่ใช่ลูกเรา
ก็ผมก็กลัวเด็กเป็นอะไร
ว่าทุ่ง
สนุกมึงไหม อือหือนี่
อันนี้ตรงนี้มันปิดยังไงวะเนี่ย
มามามาแล้วจ้ะหมอแม่มา
ก็ที่ยื่นให้ก็เพราะว่าครูปิดไม่เป็นนั่นแหละ อุ้ยได้มาแล้วเหรอลูก
ไม่รู้
อุ้ยน่ารักมากลูกแม่
เฮ้ย ลูกหัวใครลูกมึงฮะ
ไม่รู้อ่ะใครดูดนมแก้วแก้วถือว่าเป็นลูกหมดแหละ
วิจะอ้วกนมม้า ไปเลย
มันเป็นยังไงรสชาติ
ไม่รู้ไม่เคยดูด แต่พ่อเคยไหม
ไม่เคยเหมือนกันเหรอลูก
เสียงเครือเชียว
ผมผมไม่เคยเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่ดื่มน้ำก่อนนะลูกนะอีหนู ไม่มีน้ำไม่นี่เหรอน้ำขวด
เจ็บพ่อมันแกล้งกระหม่อมฉันเนี่ย
แล้วลงไปทำไมลูก
เด็ก
เดี๋ยวไปเอาน้ำขวดกัน น้ำขันไม่พออิ่มมาสิเออ เออ
เฮ้ย เกี้ยเป็นบ้าจริงนะเสด็จพ่อเสด็จไม่เห็นไหมมันแกล้งกระหม่อมฉันเนี่ย
แกล้งที่ไหนเล่า
มันแกล้งกระหม่อมฉันก็ดูสิว่าเด็ก
ต้องดื่มน้ำขวด
โอ้ต้องกินน้ำขวดด้วย โอ้โห
เพราะว่าเป็นลูกคุณเข้าใจไหม
ลูกคุณหนู
เอาน้ำขันมาให้ อยู่กระต๊อบมั้ง
เรื่องเยอะกินน้ำขวดน้ำขวด ไปหยิบร้านไหนมาแล้วเต้ยอ่ะ เจอน้ำปลอมเขาแล้ว เอ้ย
เฮ้ย
โห
โล่ง
เสือมามีเสือ
ปิดทอง
เอ้ย
อืม
ชื่นใจจริงๆมองอะไร
เปล่า
อย่าไปมองมัน
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรก็จะถามว่าจำผมได้เปล่าวะนะ
เสด็จพ่อ
ไป จะเท่าไร
โอ้ ฮะ
ไม่มีเงินใช้ใช่ไหม เท่าไร
สามพันห้า
สัปดาห์เหรอ สัปดาห์ใช่ไหม
สามพันห้า
พร้อมเพย์มีไหมพร้อมเพย์ หืม
ไม่มี
ไหนเงินสิ
อืม
โอ้ สูงโปร่งจมูกโด่ง ใหญ่
อะไรใหญ่
อะไรวะ
บัน บันดาวดีไหม
ก็พอมีกับเขาอยู่บ้างไง
นี่ถามอะไรวะเนี่ยฮะ
อยากได้อะไร
สัปดาห์เหรอ
จะให้ตอบแทนอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรมีอะไรตอบแทนแล้วก็ตอบแทนมา
นี่บ้าติ๊กต็อก
เอาได้ไหม
ถามจริงๆนะว่างๆดูอะไรมั่งนอกจาก ติ๊กต็อก
เนี่ย
ก็ดูละดูไปเรื่อยเปื่อย
ดูไปเลยเปื่อย
ใช่
สามพันห้า
สัปดาห์ใช่ไหม
ขอเพิ่มเป็นสี่หมื่นได้ไหม
สี่หมื่นเหรอ
อันนี้ไม่ใช่มุกนะกูเอาจริง
อ่ะ
อันนี้ยืมจริงๆเลยคุยกันตัวต่อตัวเลย ไหนๆกระทุ้งกูแล้ว
นี่พลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสตลอดเลย
ถ้าเกิดว่าสี่หมื่นไม่ได้นี่ขอพวงนี้เอาไปก่อนได้ไหม
แปลกใจไหม ทำไมรายไม่ตอบโทรไม่ติด
เพราะอะไร
กูบล็อกมึงไง อีโง่
ก็บอกสิกูจะได้สร้างรายอวตาร
พรุ่งนี้กูต้องไปเปลี่ยนเบอร์อีกแล้ว อีหนูวะ
เอ๊ะ ทำไมใช้ลูกอืม
อีหนูวะ
ว่ามันเป็นลูกกูมากกว่าแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร ทีสองทีนับหมดแหละ
นี่
อีหนูวะแม่กินน้ำขอบใจมากนะครับ แต่ว่าอุ๊ย
อะไร
ใช่ใช่ไหม
ทำไม
โอ๊ย
เฮ้ย
อีหนูวะ
เป็นอะไร
สงสัยกินน้ำเยอะไปหน่อยอ่ะ แม่รู้สึก ปวดฉี่ซะแล้วลูก
อ่า
ไงดี โอ๊ย ยืนไม่ไหว นี่ไปเอาเก้าอี้มาให้ก่อนเร็ว
ไอ้อะ
ทนไม่ไหวแล้วไปเอาเก้าอี้มาเร็วๆโอ๊ย ไหนกินน้ำเยอะไปหนูไปเอาคอมฟอร์ตน้อยไหมแม่หน่อยสิลูก
ไปเอาทำไม
นะหนู
ดูสิ
ให้มันใช้อยู่ได้
ไปเอาคอมฟอร์ตร้อยมาให้แม่หน่อยลูก
เด็กตัวนิดเดียวก็ใช้คอนฟอร์ตลอย จะบ้าหรือเปล่าฮะ
แก้วปัญญาอ่อนเสด็จพ่อไปฟัง
เด็กตัวหน่อยเดียวจะไปเดินเอาคอมฟอร์ตลอยมันได้ยังไง นี่ฉันจะประสาทเสีย
อ้าว จะไปไม่ไปเนี่ย ไปไม่ไป ไปไปใช่ไหม
ไม่ไป
แหมขี้เกียจเหมือนปู่มึงเลยนะไม่ไปใช่ไหมไม่
อ้าว
เฮ้ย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 
ไปไม่เป็นเนี้ย
เดี๋ยวไปแล้วเจ้าค่ะแม่เจ้าค่ะ รอแป๊บหนึ่งเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จแม่เห็นไหม
หม่อมแม่
มันแกล้งเสด็จพ่อน่ะ
มาแล้วเจ้าค่ะ
ใส่ได้ไหมเจ้าค่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ฟอดร้อย
โอ้โห ติดกลัวมันจะหายไปทั้งขวดเลยเลย
มันไม่เหมาะหรอก
หมอบอกแม่ต้อง เป็นแกลลอนแล้วก็ปาดฝาทิ้ง
จะเอาไม่เอา
เอามาก็ได้ เดี๋ยวแม่เอามานะลูกไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว
เสด็จพ่อไปทำไมเนี่ย
โอ้
ก็มันจะทำลายเด็กแล้วให้พ่อทำยังไง
มันแกล้งเรารู้ไหมเนี่ยเสด็จพ่อ
จะอยู่นิ่งเฉยได้ยังไง
เสด็จแม่ไปให้ท้ายมัน
หายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
อะไรกันนะ
ยอด อะไรวะ
โอ้โห
ใจ
สนั่นหวั่นไหวเลย
เฮ้ย ยา พุ่ง พุ่ง
โอ๊ย
Fire Fire
โอ๊ย
ตุ้ม จอนงาม บ้า แงง
โอ๊ย เยี่ยวหนังสงคราม
ให้มันคึกคืนหน่อย
เออ แต่ว่าก็เป็นตัวเยี่ยวดีเหมือนกันนะเบลนะ
ชอบไปกูอยู่ตรงนั้นอยู่เรื่อยเลย
เออ นี่ขอบใจมากนะเอาเก้าอี้มาให้อ่ะ
อ่า
<laughs> เหนื่อยไหมล่ะวันเนี้ย
ออกทุกเรื่องเลยอ่ะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อย นี่ เรียกชื่อใหม่ด้วยนะ
เรียกว่า
ชื่อน้องเมรอน
อย่าเปลี่ยนชื่อ
เมลอน
เมลอนยังไงอะ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
ยังไงอะ
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยเมรอนเมรอนเลยอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยเมรอนเมรอนเลยอีเมรอนเมรอนเลย
พ่อ
ฮะ
ทีหลังจะเล่นอะไรอะส่งเข้าโทรศัพท์ผมหน่อยเจ้ กูตามไม่ทันแล้วเนี่ย
มันบ้า
นี่ถามจริงบ้านมึงฟังเทปคัสเซ็ตป่ะน่ะ
ทำทำไม
ฮะ
ไฟฟ้ายังไม่เข้าเลยบ้านผมอะ
โอ้ยหน้าตาก็ซื่อบื้อ โง่
เสด็จพ่อเห็นไหม เสด็จแม่
หน้าตาอย่างนี้
ไล่มันไปตายซะเถอะ
แม่
ไม่คุยด้วยหรอก
ไม่โง่แล้วกันน่ะ
ทำไม
ไม่โง่แล้วกันเนี่ย
มานี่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 
แกแหละโง่ฉันไม่โง่
ทำไมหม่อมม่าหม่อมแม่โง่นี่ถ้าหม่อมแม่โง่นี่มีลูกกับพระปิ่นทองไม่ได้หรอกค่ะ
อ่ะ แหมโง่โง่โง่ตอบคำถามได้ไหมล่ะ
ถามมาสิ อะไรพี่
พระอะไรเป็นพระ
พระอะไรเป็นพระ
อ๋อ
พระพุทธรูปไง
ไม่ใช่
พระบวชใหม่
ไม่ใช่
พระสงฆ์นี่แหละ
ไม่ถูก
อะไรอะไรพระอะไร
พระที่เป็นพระก็คือ พระศิวะ พอคิกคักคิกคักแล้วกันนะ
อ่ะมึงตอบไม่ได้แล้วกัน
อ่ะ
ราศีอะไร
ราศีธนู
ไม่ใช่
ราศีอะไร
ราศีน้ำตาลอีโง่
ตึกอะไรอยู่กลางทะเล
ตึกเก่า
ไม่มี
ตึกร้าง
ไม่ใช่
อายอม
ตึกปะแมด
อ๋อ ปลาหมึกนี่เอง
ปลาหมึกนั่นแหละตึกปลาหมึก
เหรอ
เออ
เคยเห็นได้ไงวะ อันนี้อ่ะ
อ่าไม่ยอมหรอก
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกัน
แจ็คกับแม็กนะนะแจ็คกับแม็กใครตายก่อนวะ
แจ็ค
แจ็คตายก่อน
ผิด
อะไร
แม็กตายก่อนค่ะ
แม็กจะมาตายก่อนได้ไงแจ็คเรือมันคว่ำ
เอ้ ยแม็กตายก่อน
มันตายก่อนยังไง
ก็แจ็คก็แค่ดอสั้นแต่แม็กมันดอเน่ามันเลยตายก่อน
ว่า ไม่ไปหาหมอหรอก
แต่มึงอาจจะตายตามแม็กไปนะเพราะว่ามึงถลอก
มึงทำอะไรมาวะฮะ
เพราะว่าเพราะว่ามึงแป๊บบ่อย อีหนู อีหนู เดี๋ยวแม่มานะลูกนะอีหนู นะเดี๋ยวแม่มารับนะลูกหนูเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีปู่นะลูกนะลูกนะ ไม่มีใช่มีแม่มีย่านะลูกเดี๋ยวแม่มานะหม่อมแม่เจ้าขาแก้วฝากหลานด้วยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวแก้วมานะเจ้าค่ะแป๊บเดียวเจ้าค่ะ
ได้ลูก ได้เลยลูก
ปิดทอง
ได้เลยลูก
อย่าพาหลานไปไหนนะเจ้าค่ะ
ไม่ไปลูกไม่ไป
นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเจ้าค่ะ
อีแก้วไปแล้วคือเราปล่อยเด็กไว้อย่างนี้เด็กมีหวังตายอย่างแน่นอน
เอ้า
สตุปัญญาพร
ไปลูกไป
ไปช่วยก่อนเลย
รีบไป
พี่
ไปบนทาง
ไปลูกไปลูกไป
เร็ว
ไป
เร็วเข้า
หารู้ไม่ว่า
พาเด็กไปลูกไปเร็ว
มันเป็นแผนการของ
ไปลูกไป
ไปลูกไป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 
นางหนูแก้ว เอาละครับ
ตามไปเจ้าค่ะตามไปเร็ว บอกแล้วไม่ได้ผิดเลย